สุดท้ายแม่ง อะไรก็ช่างนะ เชื่อเซนส์ตัวเองก่อน มันจะมีเว้ยเวลามีใครมาบอกเราอะหรือจะให้ทำวิธีหาอะไรก็ช่างเคยโดนเหมือนกันที่แม่งเรื่องแบบให้จ่ายแพงๆอะ มันจะมีแว็บหนึ่งเข้ามาในหัวว่าที่อะไรเนี่ย คือให้เชื่อตรงนั้นไปเลยเว้ยต่อเขาจะพูดว่าทำแล้วเดี๋ยวจะรวยขึ้นจะอันนี้ขึ้นนะเธอ สุดท้ายอะเธอก็ต้องมีวินัย
มันอยู่ที่ตัวเรา
ทำทุกวันทำซ้ำให้เป็นนิจเป็นกิจเป็นนิสัยทำต่อไปเรื่อยๆวันหนึ่งมันจะถึงฝั่งเอง อันนี้พูดในฐานะที่ขี้เกียจมากนะเป็นคนขี้เกียจมาก แล้วแม่ก็ไปดูแต่ดวง ไปดูแต่ดวงแต่แม่ไม่ทำ
ใช่ เสียเงินค่าดูดวงเยอะมาก
เออที่ถ้าเรายังนอนเฉยๆรอฟ้ารอดินฟุ้งเฟ้อเพอเจอร์ไปอ่านไปแนวอะไรจิตวิทยาเอ่อแนวคิด
กูไม่ทำอะไรไม่ท
mindset บวกคิดบวกมึงอ่านไปเถอะมึงไม่ทำเหมือนเดิมเสียเวลาอ่านเป็นสิบเล่มร้อยเล่มก็เหมือนเดิมอะไรก็ช่างที่มันไม่เกี่ยวกับเธอไม่ใช่เรื่องของเธออะเธอไม่ต้องไปยุ่งเธอไม่ต้องไปอะไรเลยอะเธอแค่ทำหน้าที่ของเธอให้มันดีก็พอนอกนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเว้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครบางทีเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกเดี๋ยวครอบครัวเรามาเปรียบเอง
แฝ๊ดนร๊ก
อย่างบางคนที่เขาเจอบ่อยๆอ่ะเขาก็ไม่ได้ชินนะเขาแค่มีสติ
เรากลัว ใช่เคยเจอบ่อย
เข้าใจปะเขาก็เลยไม่อะไรจริงๆอ่ะสิ่งที่ทำให้เกิดอะไรต่างๆอุบัติเหตุอะไรต่างๆอ่ะมันเกิดจากเราตกใจแล้วเราไม่มีสติเว้ยมันก็เลยเกิดอุบัติเหตุเข้าใจปะประเด็นคือเราต้องมีสมามีสติสมาธิมีปัญญาเข้าใจอย่างที่เขาถึงให้ยึดหลักคำที่คำสอนต่างๆว่าจะศาสนาไหนอ่ะคือสุดท้ายคุณต้องมีสติ
ไม่มีสติ
นึกรู้คือรู้ตัวรู้ตนรู้ทุกอย่างว่าอะไรอยู่
ว่าทำอะไรใช่
ขอต่ออีกหน่อยเอากดเป็นอีกคลิปนึงเก็บก่อนเดี๋ยวมัน
เฮ้ย
ปัจจุบันอะ หลายคนอะสุขภาพจิตมันก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกป่ะประเด็นนะไม่ว่าจะหนังสืออะไรที่ช่วงเนี้ยออกมากันเรื่องจิตวิทยาเรื่องฮิวใจพี่ก็ซื้อเยอะเหมือนกันโน่นนี่นั่นสุดท้ายตอนอ่านนะมันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเว้ย
แต่เราแค่
เราแค่ไม่ทำ
อืมไม่นี่
มันเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วพี่อ่านอะแต่มันแค่ทำให้เรารู้ว่ามีคนเจอแบบเราเหมือนกันเพราะอะไรรู้ไหมหนังสือมันถึงได้ขายดีเพราะมันมีคนเจอเหมือนกันแต่จากที่พี่อ่านอะพี่รู้สึกว่าแม่งเป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเว้ย
ใช่
เราแค่ฟุ้งอะฟุ้ง ไปอะแล้วเราก็ไปเชื่อคนอื่นอะไรมากกว่ามันเลยทำให้ชีวิตแบบเละเทะเลยเว้ยแต่ยอมรับตรงๆว่าเป็นคนแบบไม่มีสติเว้ยไม่ได้มีอะไรเลยยอมรับว่าสู้กับผีไม่ได้หรอก
มันมีใคร
เออ
เพราะ
สู้ได้หรอก
ไม่มีใคร
ว่า
เออเออ
สู้อยู่แล้ว
พอเราตกใจอะมันอะไรมันสติแตกอยู่แล้วปกติเวลาเกิดอุบัติเหตุอะไรปกติจากตัวเราเองเรายังตกใจเลยถูกว่านี่แม่งมาเละๆมันจะไม่ตกใจได้ไงวะแต่จริงๆอะเขาไม่ได้ทำอะไรเราเว้ยเขาแค่ทำให้เราตกใจ
อืม เราทำให้เรากลัว
เฉยๆเออ
ทำให้เราจิตอ่อน
แต่เราอะ สติแตก มันก็เลยเกิดแหกโค้งไง ประเด็นอ่ะมันมีแค่นั้นเองทุกคนสุดท้ายแม่ง อะไรก็ช่างนะเชื่อเซนส์ตัวเองก่อน มันจะมีเว้ยเวลามีใครมาบอกเราอ่ะหรือจะให้ทำวิธีหาอะไรก็ช่างเคยโดนเหมือนกันที่แม่งเรื่องแบบให้จ่ายแพงๆอ่ะ มันจะมีแว็บหนึ่งเข้ามาในหัวว่าที่อะไรเนี่ย คือให้เชื่อตรงนั้นไปเลยเว้ยต่อเขาจะพูดว่าทำแล้วเดี๋ยวจะรวยขึ้นจะอันนี้ขึ้นนะเธอ สุดท้ายอ่ะเธอก็ต้องมีวินัย
มันอยู่ที่ตัวเรา
ทำทุกวันทำซ้ำให้เป็นนิจเป็นกิจเป็นนิสัยทำต่อไปเรื่อยๆๆวันหนึ่งมันจะถึงฝั่งเองอันนี้พูดในฐานะที่ขี้เกียจมากนะเป็นคนขี้เกียจมากแล้วแม่งก็ไปดูแต่ดวงไปดูแต่ดวงแต่แม่ไม่ทำ
ใช่ เสียเงินค่าดูดวงเยอะมาก
เออเสียที่เสียค่าเช่าที่พักเพื่อจะมาทำงานนู่นนี่นั่นดูดวงหมอดูก็บอกดีดวงดีดูจะดีดี
แต่ไม่ทำ
ไม่ทำ
อืม
เนี่ยก็คือวัดให้ดูเลยว่าสุดท้ายอ่ะพี่ก็มาดีขึ้นแม่งไม่ได้เกิดจากหมอดูเกิดอะไรเกิดจากกูเอง เกิดจากตัวเองเลยไม่เกี่ยวกับใครเลยใครมาบอกต่อให้กวาเป็นกำลังใจให้บอกเจ๊ทำนี่สิกวาเออเจ๊อย่าลืมอันนี้นะเจ๊อย่างอันนี้นะแม่งก็ไม่ได้อะไรไอ้ที่ถ้าเรายังนอนเฉยๆรอฟ้ารอดินฟุ้งเฟ้อเพ้อเจ้อไปอ่านไปแนวอะไรจิตวิทยาเอ่อแนวคิด
แต่กูไม่ทำอะไรไม่ทำ
mindset บวกคิดบวกมึงอ่านไปเถอะมึงไม่ทำเหมือนเดิมเสียเวลาอ่านเป็นสิบเล่มร้อยเล่มก็เหมือนเดิม
ทุกอย่างอยู่ที่การลงมือทำนะเออ
สุดท้ายคือลุกขึ้นมา ทำเลย วางแผนว่าวันนี้จะทำอะไรพรุ่งนี้จะทำอะไรอันเนี้ยพี่มั่นใจนะว่าถ้าทำไปเรื่อยๆอ่ะทุกคนแหละเธอก็จะประสบความสำเร็จ เว้ยส่วนพวกนั้นน่ะมันเป็นความเชื่อ ส่วนบุคคลอาจจะว่าคนรวยเขาก็ดูกันดูดูอะไรเธอแต่ถ้าเธอดูไปเธอไม่ทำก็ฉันพิสูจน์มาแล้วว่าเหมือนเดิมชีวิตฉันนะเละเทะ เลย <laughs> เลยพิสูจน์แล้วคือแล้วดูดวงทีเป็นสิบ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  คือดูเป็นสิบสิบคนเลย
เขาว่าแม่นเราก็ไปฮะ
เขาก็พูดตรงกันเหมือนกัน แต่สุดท้ายคืออะไรเขาก็พูดอยู่เหมือนกันว่าก็ต้องทำนะ
อยู่ที่ตัว
อยู่ที่ตัวเองนะจริงเชื่อตัวเองเชื่อมั่นในตัวเองแล้วลงมือทำ แค่นั้นแม่งแม่งมีแค่นี้เลยไม่ต้องอะไรเลย แล้วชีวิตมันจะดีขึ้นเองไอ้ที่แบบว่าจะป่วยจะอะไรอ่ะมันจะนำไปสู่ซึมเศร้าเกิดจากเธอเครียดนี่แหละเธอคิดทุกวันทำไมชีวิตเราเป็นอย่างนั้นทำไมชีวิตเราเป็นอย่างนี้
แต่ไม่ทำ
เออมันเกิดจากเราถูกป่ะเราจะคุยกันตลอดว่าเออชีวิตเราเป็นเพราะตัวเราเราไม่เคยโทษคนอื่นเลยนะเว้ยทั้งสามคนเราจะคุยว่าแม่งเราขี้เกียจกันเนาะเราไม่อัน
ได้แต่คิด อ่า
รู้รู้ตัวแต่ก็ไม่ทำเออ
นี้เนาะ ใช่คือเราไม่เคยไม่ไม่โทษคนอื่นเลยโทษตัวเองไม่ไม่ไม่แบบเฮ้ยเป็นเพราะเธอสังเกตนะ เธอจะข้ามผ่านโกนี้ไปไม่ได้เว้ยถ้าเธอโทษทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นโทษโทษตัวเองอะแต่เธอโทษตัวเองอะเธอก็ต้องรีบหลุดไปให้ได้ด้วยเธอจะมาจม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 ลงเรื่อยๆไม่ได้อันนี้พี่จะพูดในฐานะอะไรรู้ปะชีวิตเรานะมันสั้นมากอย่างวันเนี้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้แม่งเป็นอดีตแหละ แม่งมีแต่จะก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้า เพราะเราเราต้องทำชีวิตให้ดีขึ้นมารู้ป่ะเพราะเรายังไม่ตายไงเธอ เพราะยังไม่ตายแล้วไม่ต้องใช้ชีวิตต่อแล้วออกจากบ้านไปอ่ะอย่าว่าเลยอยู่บ้านแม่งก็ใช้เงินแล้วทุกอย่างแม่งเป็นเงินหมด แล้วแพงด้วยค่าเงินแม่งก็สูงเธอต้องคิดเลยว่าเฮ้ยไม่อยากทำโน่นนี่นั่นเธอมัวแต่มาคิดหรือเอาชีวิตตัวเองเนี่ยเอาประสบการณ์เลยนะเล่าเนี่ยเดี๋ยวอาจจะตัดอีกคลิปนึงเลยพี่นะชอบดูโซเชียลแล้วพี่ก็เอาตัวเองไปเปรียบในวัยอ่ะในวัยคือพี่อ่ะสามสิบ
ยาว
up แล้วปีนี้สามสิบสองพี่ก็คิดว่าไอ้เหี้ยกูปัญญาอ่อนจะว่าคนอื่นเขาโหนู่นนี่นั่นไหนโต แต่เธอจะไม่รู้อะไรว่าถ้าเธอไปรู้ความลับลึกๆของใครก็ช่างเธอจะรู้ว่าทุกคนเขามีปัญหาหมดไม่ว่าจะรวยจะจนเขาแค่ออกสื่อเขาแค่ไม่บอก
ใช่
เฉยๆในปัญหานั้นไม่ว่าจะคนรวยคนจนนะเว้ยมีปัญหาเหมือนกันหมดแต่มันอาจจะไม่ได้ลำบากเท่าคนจนเพราะว่าอะไรเงินมันสำคัญเธอพอเธอมีเงินอะปัญหามันจะเล็กลง
มันจะง่ายขึ้น
เออใครบอกว่าเงินซื้อความสุขไม่ได้สำหรับพี่ซื้อได้
ซื้อได้ทุกอย่าง
แต่เธออะทุกข์เกิดจากตัวเธอเองที่เธอทุกข์เธออาจจะเครียดเรื่องอะไรสักอย่างแต่สุดท้ายแล้วเธอตัดออกไปเลย อะไรก็ช่างที่มันไม่เกี่ยวกับเธอไม่ใช่เรื่องของเธออะเธอไม่ต้องไปยุ่งเธอไม่ต้องไปอะไรเลยอะเธอแค่ทำหน้าที่ของเธอให้มันดีก็พอนอกนั้นไม่ต้องไปคิดอะไรเลยเว้ยเราไม่จำเป็นต้องเอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับใครบางทีเราไม่ต้องไปเปรียบเทียบหรอกเดี๋ยวครอบครัวเรามาเปรียบเอง <laughs> ไม่ต้องเลยเธอไม่ต้องมานั่งดูแล้วเธอก็แบบนอยกับตัวเองแล้วเธอใช่ไหมฉันฉันจะเห็นหลายคนมากที่แบบชีวิตอะ dark ลงจนวันนึงป่วยจริงๆอะเกิดจากเธอตื่นมาลืมตาปุ๊บเธอบ่นแหละใช่ไหมชีวิตฉันเป็นอย่างนี้โพสเฟซบ่นชีวิต นี่อย่างนั้นคนนั้นมาทำกับเราอย่างนี้ไม่ว่าจะทำหรือไม่ทำนะเว้ย ถ้าเราตัดคนนั้นได้เราตัดออกไปเลยแล้วอยากเปิดด้วยการไปนึกถึงสิ่งนั้นแล้วโพสทุกวันพอโพสแล้วแม่งซึมซับเว้ยมันเหมือนเราอะว่าตัวเองซ้ำคือเราอะรู้อยู่แล้วเราก็ไปโพสว่าตัวเองซ้ำบางทีเราไม่ได้รู้แค่ตัวเองแล้วคนอื่นรู้ด้วย คนอื่นรู้ด้วยเออแบบปันบางทีอะเราก็จะเกิดการคาดหวังอันนี้พูดจากประสบการณ์เหมือนกันว่าบางทีเราคาดหวังอย่างแบบแบบคาดหวังพอเราเล่าไปเราก็คาดหวังจากคนอื่นหรือเราโพสต์ไปแล้วก็คาดหวังจากคนอื่นว่าคนอื่นจะมาให้กำลังใจเราหรืออะไรเราเว้ยพอไม่ได้อย่างที่คิดใช่ไหมหรือมีการมีคนมาพูดในคำพูดอะไรที่ไม่ดีอ่ะซึ่งเราจะคัดสรรไม่ได้ถูกป่ะว่าใครเขาจะพิมพ์ยังไงเราไม่สามารถไปบังคับใจใครได้อ่ะ
อืมไปแบ่งปันแบ่งปัน
เราก็มาเครียดกว่าเดิมอีกเกิดจากแบบเฮ้ยทำไมคนนั้นมาพิมพ์อย่างนี้มาพูดกับเราแบบนี้ทำไมไม่ปลอบเราล่ะพี่จะเป็นบ่อยมากทำไมไม่ให้กำลังใจทำไมไม่อันนี้อันนี้ล่ะเพราะอะไรรู้ไหมเราคิดไม่เหมือนกันเราคิดในบริบทในชีวิตที่เราโตมาคนละแบบอย่างนี่เขาโตมาแบบถึกทนสู้อย่างไอ้นี่โตมาพี่ลูกคนเดียวมันก็เป็นอีก
ใช่มันเลี้ยงมาคนละแบบไง
feel ถูกปะ เราสุดท้ายเราอย่าไปคาดหวังอะไรกับใครเลยเว้ยแล้วเราก็ไม่ต้องไปอะไรเลยอะสำหรับพี่ทุกวันเนี้ยที่พี่อยู่ได้นะเว้ยพี่เราคิด เพราะเราคิดอยู่แล้วเดี๋ยวมีคนมาให้เราคิดอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันก็มาใหม่
คิดเยอะสมองแตก
ใช่
เรื่อย
ตายจริง
เพราะว่าไม่งั้นเราจะเครียดเราเครียดอยู่แล้วเว้ยทุกคนชอบคิดว่าเราไม่เครียดแปลกปะทุกคนจะคิดว่า
ๆเขาไม่เห็น
มึงแม่ง
เขาไม่เห็นการเครียด
ใช้ชีวิตแบบสบายใจมากเลยไม่เครียดอะไรละสิทำตัวคือเขาไม่เครียดแทนเราแล้วเขาคิดว่าเราไม่เครียดเราเครียดอยู่แล้วเว้ยแต่เราแค่ไม่อยากแบบพี่ชอบคำนึงของกวางมากเลยนะ กวางจะพูดกับพี่ว่า ถ้ากวางเก็บมาคิดหมดแล้วก็ก็ก็ตายไปแล้วเจ๊
ใช่
พี่จะเป็นคนที่สมมติเราคุยกันเสร็จใช่ปะคุยไปแบบหลายเรื่องมาก
เจ๊เป็นคนพารานอย
เสร็จปุ๊บ พอวางสายปุ๊บพี่จะเก็บมาคิดว่าเมื่อกี้พี่พูดอะไรไม่ดีไปหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะนำไปสู่เรื่องจิตวิทยาด้วยนะมันมีเหตุผลนะ เราทำอะไรผิดไหมคือพี่จะเป็นบ่อยมากกูพูดอะไรไม่ดีไปหรือเปล่าแล้วพี่จะขอโทษคนบ่อยมากเลยเว้ยเออเมื่อกี้พี่อันนี้พี่ขอโทษนะอะไรเงี้ย คือเราจะเก็บมาเครียดด้วยทางที่มันจบไปแล้วนะอันนั้นคืออดีตแล้วนะเวลามันผ่านไปแล้วใช่ปะกลับกันไอ้กว่าคือกูคุยเสร็จไม่รู้หรอกว่ามึงด่าอะไรกูเปล่าหรือกูไปด่าอะไรมึงเปล่า กูคุยกับมึงเสร็จคือจบกูก็ไปทำอย่างอื่น
จบ
กับเราที่คิดต่อ คิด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 หรือไม่ต้องอะไรเลยโทรศัพท์สมมุติคุยคุยกันอยู่ดีๆทำไมอ่านแล้วไม่ตอบวะ
แต่เราไม่ได้คิดอะไรเลยนะ
แต่จริงๆอะเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะทำไมไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้วะ อ่ะเราก็ไม่ถามเราก็คิดๆไปแล้วทางที่อีกฝ่ายหนึ่งคือ
ไม่รู้เรื่อง
ไปแล้ว
มันใช้ชีวิตไปแล้วเธอมันไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยถ้าเราอยากรู้เราแค่ทักไปถามเลยหรือว่าบางทีพี่ก็เลยพี่ก็เลยปลดล็อกว่า
ไม่รู้เรื่องเลย
เออไม่ว่าเราจะดีไม่ดีมันเราต้องมาคิดต่อในวันนี้เมื่อกูคุยจบไปแล้วอะ
อืม
อ่า
เออทำไมกูจะต้องมาคิดว่าเมื่อกี้กู อะไรไม่ดีไปปะวะหรือหรืออะไรไม่ดีไปปะวะเออพี่ก็เลยคิดว่ากูจะทำอย่างนี้ไปทำไมวะ มันไร้สาระมากเลยอะก็เลยตัด คิดว่าไม่ไม่จำเป็นแล้วก็เออจริงทำไมเราจะต้องคุยเสร็จแล้วมาคิดต่อ ทำไมเราจะต้องเก็บไปคิดทุกเหตุการณ์เอามาประมวลผลที่ขนาดนั้นด้วยวะ บางทีแบบ ทำไมเธอไม่กดไลค์ฉันฉันเห็นเธอไปกดไลค์พี่คนนี้ คือแม่งเป็นขนาดนั้นเลยนะเว้ยคนประสาทแดกอะอันนี้พูดเลยว่าฉันคือเจ้าแม่ประสาทแดกฉันถึงขนาดแบบ คือเอาจริงๆตลกมาก
เชื่อไหม เคยมีแฟนอ่ะไม่เคยคุยกับเยอะเท่าคุยกันเนี่ย
ใช่พี่อะเป็นคนพูดเก่งมากก็ไม่แปลกคือจะเห็นคลิปเดี่ยวฉันเยอะมากฉันคุยเป็นเรื่องเป็นราวอะแต่ฉันก็จะไปมีนิสัยแปลกๆคือสมมติเธอเคยกดไลค์ฉันแล้วอยู่ดีไม่กดแต่ฉันไม่คาดหวังกับมันอยู่แล้วว่าเป็นสันดานอย่างนี้เข้าใจป้าแต่เนี่ยไม่
ไม่ไม่จบเลย ไม่เลย
ฉันก็รู้สึกแบบฉันไม่สนใจปกติฉันไม่ได้สนใจยอดไลค์หรอกแต่เธอแปลกไปอะฉันเข้าใจชะนีที่มีผัวแล้วแบบเธอแปลกไปทำไมเธอแปลกไป
แต่เปล่าเขาไม่มีอะไรเลย
จริงมันไม่มีอะไรเว้ยมันแค่ไปใช้ชีวิตของมันเว้ยทำไมไม่ไลค์แล้วแม่งโรคจิตมากแล้วก็ไปค้นเพื่อนในเฟซเขาเว้ยว่า แม่งเป็นไลค์คนนี้ปะแม่งเป็นไลค์คนนี้ปะ ถ้าแม่งแม่งไม่ได้ปิดเพื่อนไงบางคนอย่างอย่างพี่ก็ปิดเพื่อนเหมือนกันปิดเพื่อนว่าไม่ให้เห็นว่าเรามีเพื่อนเป็นเพื่อนบ้างไอ้นี่ไม่ได้ปิดไปกดถ้าไม่กด
ฉันไม่ได้สนใจอะไร
ทำไมกับคนนี้วันนี้ไปกดแกเชื่อปะฉันก็รู้ตัวฉันประสาทแดกด้วยแต่ฉันก็ทำ
แต่ฉันก็ทำ
แล้วก็มาหาโทรมาปุ๊บคำแรกหาเรื่องกูเลย
แล้วฉันก็มาคิด เออหาเรื่องเลยแล้วก็มาคิดทีหลังว่า เพื่ออะไรอ่ะ ทำไมกูต้องไปแคร์อะไรมึงขนาดนั้น
ไม่เพราะกวาถามว่า เจ๊นี่เจ๊ต้องการอะไรเนี่ย
เออ
ใช่เออ
สุดท้ายพี่ก็มาคิดว่ามันสำคัญอะไรขนาดนั้นวะ มันจำเป็นต้องอะไรแบบนั้นด้วยเหรอวะ เราคือเราก็ไม่ได้มีปัญหากันจะทำให้ไม่มีปัญหาอะไรวะ แต่เรื่องแค่นี้ทุกคนแม่งก็มีสิทธิ์จะแบบมีอิสระในในการกระทำตัวเองอะแต่ก็ใช่แหละเราก็ต้องการความใส่ใจอะไรแหละแต่ว่ามันเป็นเรื่องเล็กมาก
แต่ฉันก็อยากได้
แล้วฉันคิดว่าหลายคนน่ะเป็นแบบพี่พี่มั่นใจเลยว่าหลายคนเป็นเธอแต่เธอมันไม่มีคำนี้หรอกนะว่าเฮ้ยโตแล้วแก่แล้วอะเดี๋ยวก็หายไม่หาย มันแค่มีสติขึ้นตามช่วงอายุเด็กๆจะงี่เง่ากว่านี้ แต่โตขึ้นอ่ะมันดีขึ้น ฉันเคยคิดว่าอะไรรู้ปะเนี่ย
อยากลอง
ถ้าฉันอายุยี่สิบนะฉันก็คงจะเป็นผู้ใหญ่ไม่ยังปัญญาอ่อนเลย
เป็นไง
เพราะฉะนั้นวันนี้
ไม่ต้องคิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นเรื่องเล่าสนุกสนุก
จืดจางแล้วทุกคน แล้วก็น่าจะยาวมากแล้ว เพราะฉะนั้นเราลาไปก่อนนะ
ใช่ใช่จะข้างนอก